สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่พระประธานนะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย มาให้ชมและศึกษากัน สังเกตดูพุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ ฐานสิงห์ ตรงหัวฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียง แล้วก็ตรงกลางจะมี ร่องของการยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ส่วนการนั่งนะฮะเราจะเห็นพระบาทซ้าย และแข้งซ้าย ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ องค์นี้พระเกศทะลุซุ้มออกไป ส่วนเส้นบังคับพิมพ์นะฮะก็พอมองเห็นลางๆนะครับ องค์นี้ดูจากรูปภาพนะฮะเราเห็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนก็คือ มีการลงรัก ส่วน เนื้อหามวลสารต่างๆต้องรอดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ การเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่ปรากฏให้เห็น จากรูปก็คือ เส้นสายที่มีการเซตตัว เช่นเส้นซุ้มนะฮะมีการม้วนตัวเข้าไป แล้วก็องค์พระ ก็มีรอยแตกทั่วทั้งองค์ ส่วนด้านหลังนะฮะเราก็จะเห็นรอยปูไต่ รอยหนอนด้นแล้วก็มีลักฝังอยู่ตามรอยแตก นะครับ มาดูด้านข้างกันครับตรงขอบก็มีรอยปีรอยแยก แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ ด้านในนะฮะองค์พระก็นูนเด่นนะฮะ เราเห็นพระบาทซ้าย ชัดเจน เห็นเส้น ใต้ปักนะฮะซึ่งบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เห็นฐานล่างสุดมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ขอบด้านนี้จะมีรอยปริรอยแยกมากกว่าด้านโน้นนะฮะ แล้วก็เรายังเห็นเม็ดมวลสารสีเขียวๆเห็นลักที่ฝังติดอยู่ตามรอยแตก ด้านนี้เราจะเห็นพระเกศนะฮะทะลุซุ้มออกไป ส่วนเส้นใต้ตักก็เห็นไม่ชัดเจนนัก ด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นมวลสารตรงนี้เป็นสี แดงๆนะครับ มีเม็ดสีขาวๆซึ่ง เป็นเม็ดของ มวลสารนะฮะ ตามขอบด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพให้เห็น ด้านข้างก็เช่นเดียวกัน
To Massachusetts.
รอยปูไต่ รอยหนอนด้นก็ปรากฏให้เห็น
Something's telling me I must
ด้านหน้านะฮะเราเห็นเส้น ใต้ตักตรงนี้นะครับเห็นเส้นชายจีวร พระพักตร์ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนผลมะตูมนะครับ เส้นสายก็ บึกบึนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม ไม่ว่าจะเป็นพวกฐานต่างๆล้วนแต่ เป็นเส้นสายที่ ใหญ่โต
Ride to San Francisco.
รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นมวลสารต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งกล้องถ่ายรูปปกติธรรมดาจะมองไม่เห็นนะฮะ องค์นี้ อาจจะเรียกว่าซ่อนรูป นะครับ ตะกี้เราดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดาไม่ปรากฏมวลสารให้เห็นเลย สีเขียวก็มีสีแดงของดินกำแพงก็มีนะครับ มีสีเทาๆของ มวลสารสำคัญนะฮะ ก้อนนี้น่าจะเป็นพวกของ ผลึกแคนไซต์นะครับสองก้อนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง สีเขียวลักษณะเป็นหยกนะฮะเพราะว่า มีสี เขียวใส ภาพนี้เราจะเห็นดินกำแพงนะเห็นรอยแตกเห็นเส้นลักที่ฝังติดอยู่เห็นเม็ดมวลสาร เห็นดินสีเหลืองดินกำแพง ภาพนี้ก็ มีมวลสารปรากฏให้เห็น ทั่วไปหมด มีจุดดำจุดแดงนะฮะ มี ก้อนของผงพระพุทธคุณ มีหิน สีเทา มีดินกำแพง งดงามมาก ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะ แสดงให้เห็นถึงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีมวลสารจัดจ้าน ภาพนี้ถ่ายด้านหน้านะฮะ น่าจะเป็นตรงข้างล่างสุด ตรงนี้เป็น หยกนะครับ
Feel
มีลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดปรากฏให้เห็น
to Massachusetts.
ตรงนี้ก็เป็นฐานล่างสุดนะฮะ ด้านซ้าย ตรงนี้เป็นหยก ตรงนี้เป็นดินกำแพง เห็นผงพระพุทธคุณปรากฏชัดเจนนะฮะ ที่เป็น จุดสีขาว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายนะฮะ หินมงคล ดินกำแพง ดินกำแพง เส้นลักเก่าที่ฝังติดอยู่ในเนื้อ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ด้านขวาขององค์พระ นอกคูหาก็มีมวลสารปรากฏให้เห็น เช่นตรงนี้เป็นดินกำแพง บริเวณเส้นซุ้มเราจะเห็นหยก เห็นดินกำแพง เห็น ผง พระพุทธคุณนะครับ ด้านนอกเส้นซุ้มด้านขวานะฮะ เห็นมวลสารปรากฏชัดเจน เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดด้านขวาขององค์พระมีตัดเฉียงนิดๆนะครับ ตรงบริเวณตรงกลางฐานก็มีร่องรอยของการยุบตัว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ ถัดขึ้นไปก็เป็นฐานสิงห์นะครับ เนื้อหานะฮะสังเกตดูว่ามีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพชัดเจน ตรงนี้เป็นฐาน สิงห์ข้างบนนี่เป็นฐานที่สองหรือฐานบัวนะฮะ เราจะเห็นเส้นรองใต้ตัก ซึ่ง บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธาน นอกนั้นเราก็ยังเห็นมวลสารนะฮะไม่ว่าจะเป็นดินกำแพง จุดสีขาวของผงพระพุทธคุณ หัวเข่าด้านขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก วงแขน ก็มีความเป็นธรรมชาติ ปรากฏมีมวลสารให้เห็นไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำ สีเทานะครับ หัวเข่าด้านซ้าย ศอกซ้าย เชื่อมด้วยเส้นชายจีวรไปยังหัวเข่าด้านซ้าย ซึ่งเป็นตัวตัดสินว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่
Me, I must
พระอุระหรือหน้าอกก็เต็มไปด้วยมวลสารนะครับ เอกลักษณ์สำคัญก็คือมีร่องรอยของ รักที่ยังลงเนื้อติดอยู่ การลงรักในพระสมเด็จ วัดระฆังถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มแล้วก็ทะลุซุ้มออกไป ตรงนี้เป็นหินมงคลนะฮะสีขาวใสๆ
To hitch a ride to San Francisco.
พระพักตร์ก็เต็มไปด้วยมวลสารนะฮะสีฟ้าสีแดงสีขาว นะ เส้นลักเก่า ลักที่ยังฝังติดอยู่ ตอนนี้เรามาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง แบบสดๆกันครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ เมื่อดูแบบนี้เราจะเห็นมวลสารต่างๆชัดเจนขึ้นนะฮะ ไล่ลงมาตรงหน้าอกนะฮะ เนื้อก็มีการเซ็ตตัว มีมวลสารสำคัญ สีแดงนะฮะสีเทาสีขาวของผงพุทธคุณ มีเส้นลักฝังติดอยู่ วงแขนก็เป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อมีการเซ็ตตัว เส้นสายขยุกขยิกนะฮะ บ่งบอกถึงความเก่า บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเนื้อปูนเปลือกหอย ตรงนี้เป็นก้อนมวลสารนะฮะออกเป็นสีน้ำตาล น่าจะเป็น พวกว่าน ดินสีแดง ลักเก่าที่ยังติดอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นสายของแคนไซต์นะครับ สังเกตดูเนื้อพระนะฮะ มีสูงมีต่ำ ในส่วนที่ต่ำก็มีลักฝังติดอยู่ ในส่วนที่สูงก็คือปูนที่งอกขึ้นมา ดันลักออกมานะครับ
Feel I'm going back to
การศึกษาพระสมเด็จนะฮะก็ต้อง อาศัยความเก่า อาศัยการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อาศัย ดูลักษณะของรักนะฮะ เป็นตัวตัดสินว่าพระองค์นี้ แท้ทันยุคหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องของพิมพ์เรื่องของตำหนิเส้นสายต่างๆก็ เอาไว้ทีหลังเลยนะฮะ ขอให้ เนื้อใช่ความเก่าใช่ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ ส่วนเรื่องพิมพ์ ก็อย่างที่รู้กันแล้วว่า พระสมเด็จมี หลายร้อยพิมพ์นะครับ
I wanna do.
หยกสีเขียว ดินกำแพงดินสีฟ้า พระสมเด็จองค์นี้มี
They brought
มวลสารประเภทหยกนะฮะก็แสดงว่าเป็นลักษณะของพระสมเด็จที่มี พระพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ
About the life
หินสีเทาหินมงคลหินพระธาตุตรงนี้นะครับ ลักษณะของสีของรักนะฮะออกเป็น แดงนิดๆนะครับ เป็นดำปนแดงซ่อนอยู่ องค์นี้ยังไม่เห็นทองคำนะฮะ แล้วก็ไม่น่าจะเป็นพระที่ลงรักปิดทอง คงลงรัก ธรรมดาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะฮะเพื่อที่จะ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นใส ตอนนี้เรามาดูด้านหลัง ปรากฏว่ามวลสารเห็นชัดเจนกว่าด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีเทาสีขาว นะครับสีแดง องค์นี้มวลสารจัดจ้านนะครับ พื้นผิวนะฮะ มี การเซตตัว มองจากรูปก็เห็นความสูงความต่ำนะครับ
Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home.
มวลสารเยอะจริงๆนะฮะ เอกลักษณ์สำคัญก็คือการลงรักก็ปรากฏให้เห็น
Standing on her
เราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงมุมด้านนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็ มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะฮะ เมื่อเราหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วน้ำยาก็จะ เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป อย่างเช่นองค์นี้นะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมางดงามชัดเจนนะครับ พระสมเด็จที่อายุไม่ถึงเป็นพระใหม่ หรือเป็นพระที่ทำด้วยเรซินหรือเป็นพระที่ ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ น้ำยาจะ กระจายหายไปนะฮะไม่เกาะเป็นเม็ดกลมแบบนี้ เมื่อเรา ทำการ พิสูจน์ดูว่าใช่แล้วก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะฮะเพื่อ กันพระด่าง ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะ คราวนี้ดู ด้านบนบ้าง สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เนื้อจะเซ็ตตัวเป็นก้อนเป็นก้อน พระสมเด็จองค์นี้ก็มีมวลสารสำคัญปรากฏให้เห็น ก็คือมีหยกนะฮะ มี หินมงคลหินเทานะครับ มีจุดสีขาว ของผงพระพุทธคุณ มีดินกำแพงมีดินสีฟ้าดินสีเหลือง ก็ถือว่ามวลสารครบครันนะฮะ จุดดำจุดแดงของผงเกสรดอกไม้108ของว่าน108ของผงถ่าน ก็ปรากฏให้เห็น
Feel I'm going back to Massachusetts.
การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจนนะครับ นี่เป็นหยกนะฮะ
Something's telling me I must go home.
สังเกตดู สีเขียวนะฮะของหยก เป็นสีเขียวใสเขียวทองอ่อนนะครับ ซึ่งนานๆจะเจอสักองค์นะฮะ
The day I left her
พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน สังเกตได้จากมีเส้น รองใต้ตักนะฮะ แล้วก็มีเส้นชายจีวร เส้นสายสมบูรณ์นะฮะไม่ขาดไม่แหว่ง เป็นพระสมเด็จที่ มีพิมพ์ที่ค่อนข้างจะ บึกบึน ล่ำสันนะครับ มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนก็คือการลงรัก เอาขึ้นคอบูชาก็ไม่อายใครนะครับเพราะว่ายิ่ง ใช้ไปนานๆเนื้อพระก็จะสวยกว่านี้นะครับจะหนึบนุ่มเนื้อจะเปิดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ